รักขังใจตอนที่หกสิบหก สุดเขตถึงกับสะดุ้งเมื่อวางสายจากพี่ชายมือถือก็ถูกแย่งไปทันทีดูเหมือนศรัทธาจะไม่ไว้ใจเขากลัวว่าเขาจะตามคนมาช่วยมันก็จริงแหละใครจะอยู่ล่ะ เขาออกจะน่ากลัวมากในตอนนี้ แล้วที่นี่มันก็เงียบมากเหมือนกับว่าไม่มีคนอยู่ บ้านของเขาแหละ และที่แปลกไปกว่านั้นที่เขากลัวมากคือมันไม่ใช่ที่ที่เขานัดพบกัน เหมือนที่เคยผ่านมา ศรัทธาสั่งให้เขาลุกขึ้นหลังจากที่จับต้นแขน บีบเบาๆเหมือนเป็นการบังคับ ทำให้สุดเขตต้องค่อยๆลุกขึ้น จะไปไหน กินข้าว สุดเขตพยักหน้าก่อนที่จะ ถูกเขาดึงไป ความจริงอะแทบจะไม่ต้องเดินเลย กินซะ สุดเขตมองไปรอบๆแต่คิดว่าน่าจะมีคนอื่นอยู่แต่เขากลับมองไม่เห็นใคร และที่สำคัญ เขาไม่มีอารมณ์ที่จะกินแต่ก็ต้องกิน เขาจะเอาตัวรอดจากศรัทธาและไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยได้ยังไง ดูแล้วศรัทธาคงจะหึงมาก อารมณ์เพชรหึงเนี่ยเขาเคยเจอมาแล้วจากทีละ แต่คราวนี้กับศรัทธานี่มันไม่เหมือนกัน เขาเป็นห่วงน้องชายก็คือแสบ เขามั่นใจว่าพัตเตอร์รักแสบและรักมากด้วย อาจจะเผลอมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นมันก็เป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบ เขาไม่เชื่อหรอกว่าพัตเตอร์จะทิ้งแสบ อย่างน้อยๆเขาก็อยากจะกลับไปช่วยน้องชายให้ได้อยู่กับแฟนเหมือนเดิม แต่ปัญหาของตัวเองน่ะ มันก็หนักเอาการ เขาจะไปจากศรัทธาได้ยังไง มองหน้ากินสิ ก็ก็กิน ก็กินอยู่ทำไมต้องเสียงดังด้วย แล้วไง ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าทำอะไรผิด ทำไมถึงคิดมีคนอื่น มีคนเดียวยังไม่พออีกเหรอ พูดอะไร ก็บอกแล้วว่าไม่มีใคร ไม่จริงอ่ะ เห็นอีอ๋ออยู่กับไอเลส นี่คุณรู้จักเลสด้วยเหรอ ทำไมฉันจะไม่รู้ ก็มันเคยติดคุกที่นี่ ฉันรู้จักมันดีเลยทีเดียวแหละ อย่างฉันไม่ชอบไปชอบไอเลส คงได้มันเป็นผัวแล้วสิท่า สุดเขตโกรธมากกับคำนี้แต่เขาก็พยายามใจเย็น และยิ้มให้ศรัทธา ผมมีแต่คุณคนเดียวในตอนนี้ ผมไม่เคยนอนกับใครนอกจากคุณ ฉันต้องเชื่ออย่างนั้นสิ ก็ผมพูดเรื่องจริงจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คุณ คงนอนกับมันนับครั้งไม่ถ้วนมีแต่เมื่อคืนฉันไปขัดจังหวะใช่ไหมล่ะ นี่คุณ เห็นผมง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ไม่ได้ยากอะไรนี่เพราะฉันก็เคยได้มาแล้ว สุดเขตโมโหมากเขาไม่อาจระงับความโกรธเอาไว้ได้แล้วเขาลุกขึ้นและตบหน้าของศรัทธา เจ็บตัวน่ะมันไม่เท่าไหร่แต่เจ็บใจนี่สิมันยิ่งกว่า เขาจะไม่ทนอีกแล้วจับไหล่ทั้งสองข้างของสุดเขตแล้วกระชากเข้ามาหาตัวจากนั้นก็บดจูบที่ริมฝีปากบางๆเขารู้ว่ามันหวานและมันหอมเพียงใดสิ่งนี้แหละที่ทำให้เขาหลงไหลเลียวปากแบบนี้เขาทั้งรักทั้งโกรธ ซึ่งสุดเขตทำเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขาเขาไม่ยอมเด็ดขาดเขาอุ้มสุดเขตขึ้นไปบนห้องในขณะที่เขาจูบไปด้วย พอเข้ามาในห้องได้ก็โยนสุดเขตไปบนเตียง สุดเขตพยายามดิ้นรนและหนี แต่ทีละก็ดึงกางเกงของน้องที่มันขาดอยู่แล้วให้ขาดมากขึ้นไปอีก จากนั้นก็ดันแกนใหญ่ๆเข้ามาเต็มแรง และกระแทกแก่นกายในร่องรัก เขาไม่อ่อนโยนเลยแม้แต่น้อยไม่มีการเล้าโลมไม่มีการปาณีไม่มีคำพูดหวานๆมีแต่แรงกระแทกที่เริ่มรัวและถี่ขึ้นอย่างหนักหน่วงและมากขึ้นมากขึ้น โอ้เบาๆหน่อยฉันจะไม่ไหวแล้ว ริมฝีปากบางอ้อนวอนขอความเห็นใจแต่ศรัทธากลับไม่สนใจเลยสักนิด กลับตอกหนักๆย้ำความเป็นผัวให้กับสุดเขต สุดเขตทั้งเจ็บทั้งจุก วิธีที่จะเอาตัวรอดได้ก็คือต้องโอนอ่อนผ่อนตามเขาไป เรียกเขาผัวจ๋าผัวจ๋าขอความเห็นใจจากเขา ศรัทธาชะงักไปทั่วคู่แต่แล้วก็ตอกอัดหนักกว่าเดิม สุดเขตถึงกับร้องเสียงหลงนานแสนนานร้องจนคอแห้งไปหมด ทั้งเรียกผัวจ๋าทั้งขอร้อง แล้วกว่าจะผ่านคืนนั้นไปได้สุดเขตเองก็แทบไม่มีแรงที่จะลุกขึ้น ตอนนี้ร่างกายระบมไปหมด เหลือบมองศรัทธาก็ไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว ตอนนี้มันเป็นโอกาสดีที่จะหนี แต่มันติดที่ว่าเขาพยายามพยายามจะลุกนี่สิมันสุดแสนจะลำบาก แล้วเขาจะเดินออกไปได้ยังไงจะเดินเร็วๆได้ยังไง ร่างกายที่เขาอุตส่าห์ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีพังไปหมดแล้วเพราะศรัทธา เสียงเปิดประตูศรัทธาเดินเข้ามาเขาได้แต่มอง แต่ก็อดมองไม่ได้ หน้าอกของเขามีรอยข่วน ใช่ฝีมือเขาเอง แต่มันก็ดูเซ็กซี่อยู่ไม่น้อย เขาไม่เคยพิจารณาหรือว่าสังเกตรูปร่างของศรัทธาเลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้เขาเห็นเต็มๆในเช้านี้ โทรศัพท์ของเขาที่อยู่ใกล้ๆความจริงเขาน่าจะเห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามา แต่ป่าเจ้ากรรมไม่ได้มองเลยคิดแต่จะหนีอย่างเดียว มันนึกได้ตอนนี้มันก็สายไปซะแล้ว กินอะไรซะหน่อย อืม โจ๊กนายทำเองเหรอ ที่นี่มีเชฟ ฉันไม่ทำเองหรอกนะทำไม่เป็นด้วย อ๋อ สุดเขตเริ่มทานโจ๊กสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อศรัทธาขยับเข้ามานั่งข้างเขา ศรัทธาไม่สนต่ออาการของสุดเขต เขายังใช้มือโอบเอวของสุดเขตเอาไว้ ในขณะที่รู้ว่าน้องกำลังเปลือย ท่อนล่างมีผ้าห่มคลุมไว้ ส่วนเขาก็สวมกางเกงเพียงตัวเดียว ฉันรู้แล้ว ว่าสุดเขตไม่ได้มีอะไรกับไอเลส ฮะ นี่ยอมเชื่อแล้วเหรอ ใช่ ฉันคุยกับไอเลสแล้ว ไอเลสมันบอกทุกอย่าง บอกบอกบอกทุกอย่างเลยเหรอ บอกว่าไงอะ ทำไม มีความลับอย่างนั้นเหรอ กลัวไอเลสมันจะบอกอะไรฉัน ไม่ ไม่เลย ไม่ ไม่ได้กลัว สุดเขตโล่งใจ เรื่องที่เลสบอกศรัทธาคือเรื่องที่เลส พาเขาหนีทาโก้และหลบมาที่โรงแรม ดูเหมือนว่าศรัทธาจะเชื่อเลสว่าเขาสองคนไม่มีอะไรกัน เลสไม่ได้บอกเรื่องที่เขาชอบ ชอบเลสออกมากๆไม่ได้บอกเรื่องนี้กับศรัทธา เขารู้สึกโล่งแต่ว่าเลส พูดถึงขนาดนี้แสดงว่าเลสไม่ชอบเขาเลย ตอนนี้เลสก็คงรู้แล้วแหละว่าเขากับศรัทธามีอะไรกัน เขายิ่งไม่มีหวัง ทำไม ทำเหมือนอกหัก เออเปล่า เจ้าอกหักทำไมเล่าฉันมีนายอยู่ทั้งคน อย่ามาแหล เอออย่ามาเถียงด้วยอย่าคิดว่าฉันรู้ไม่ทัน เก็บคำพูดแบบนั้นน่ะเอาไว้อ้อนผัวบนเตียงก็พออย่ามาอ้อนเรื่องอื่นฉันไม่มีทางเชื่ออยู่แล้ว เออ ไม่เชื่อเหรอก็ไม่ได้โกหกเห็นไหมเลสจึงพูดตรงกับฉันเลย ไม่ต้องมาทำเสียงอย่างนี้ เข้าใจไหม กินเสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปส่งที่โรงพยาบาล ฮะนี่นายจะปล่อยฉันแล้วใช่ไหม ศรัทธาส่ายหน้าช้าๆเขาไม่มีทางปล่อยเพียงแต่ว่าเขาไม่อยากให้สุดเขตเสียโอกาสที่จะเป็นหมอที่โรงพยาบาลนี้ต่างหากเพราะนี่คือสิ่งเดียวที่สุดเขตต้องการ และเขาก็ไม่อยากให้สุดเขตเสียใจกับเรื่องนี้ด้วย ถึงยังไงเขาก็ไม่มีทางปล่อย สุดเขตถึงกับหน้าแห้ง อ่ะ นี่เสื้อผ้า อืมแล้ว แล้วอะไร แล้วฉันจะกลับบ้านได้ไหม กลับได้สิกลับได้อยู่แล้ว จริงเหรอ จริง งั้นฉันขอกลับบ้านนะหลังจากที่ฉันทำงานเสร็จแล้ว ได้ กลับไปพร้อมฉันแล้วไปแนะนำตัวให้พ่อกับแม่รู้จักในฐานะผัว ฮะ ฐานะผัว ศรัทธาแม่ของฉันกำลังป่วย แล้วพ่ออีกถ้าไปบอกว่าเป็นผัวพ่อกับแม่คงตกใจน่าดู เป็นแฟนกันก่อนได้ไหม ไม่ได้ต้องผัวเท่านั้น ไม่อย่างนั้น ฉันจะไปแนะนำตัวเอง เออ ผัวก็ผัว สุดเขตถึงกับเบิร์หน้าหนีตอนนี้อยากจะร้องไห้ซะเหลือเกิน อยากระบายความอัดอั้นที่มีอยู่ในใจถึงเขาไม่พาไปศรัทธาก็ต้องไปแนะนำตัวเองกับพ่อแม่เขาอยู่ดี ดูท่าแล้วหมอนี่เจ้าจริง เขาไม่เคยถูกผู้ชายจับมาก่อน มีแต่ไล่จับผู้ชาย คราวนี้มาเจอของจริงเข้าแล้ว เขาเข้าใจความรู้สึกของวาเลนและเลสเลยในตอนนี้ โอ้ไม่น่าล่ะ สองคนนั่นถึงได้รำคาญเขานัก จะว่าไปก็มีพัตเตอร์อีกคนหนึ่งที่เขาพยายามอ่อย แต่รายนั้นน่ะเขาไม่ได้จริงจัง เอาละเดี๋ยวฉันจะไปรอข้างล่าง แต่งตัวเองได้ใช่ไหม ได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ใบหน้าหวานหันมายิ้มให้กับเขา เขาออกไปจากห้อง แล้วก็ไปแต่งตัวอีกห้องหนึ่ง เขารู้ว่าสุดเขต มารยาหลายเล่มเกวียนมีเยอะมากกว่าผู้หญิงซะอีก เพราะมารยาของสุดเขตนี่แหละ ที่ทำให้เขาลงหัวปักหัวปั๊มเขามารู้ก็สายไปซะแล้ว เขาทำได้เพียงอย่างเดียว คือตามเมียให้ทัน ตามมารยาเมียให้ทัน ให้รู้และเดาให้ถูกทางว่าเมียคิดจะทำอะไร แต่ในตอนนี้ต้องเข้าให้ถึงครอบครัวของสุดเขตซะก่อน ทางทาโก้ก็กำลังเครียดหนัก เรียกวาเลนมาพบที่บ้าน วาเลนเองก็เครียด เครียดพอๆกับพ่อ นี่แกตามแสบเจอหรือยัง รู้ไหมว่าเขาอยู่ที่ไหน ยูโรบอกแกแล้วใช่ไหม พ่อครับ ยูโรไม่บอกอะไรผมเลย เป็นไปไม่ได้ แกเป็นแฟนกัน ถ้าแกถาม ยูโรต้องยอมบอก พ่อครับ ยูโรไม่ได้โง่และหัวอ่อนนะครับ พ่อทำกับเขาถึงขนาดนี้ เขาจะยอมบอกผมเหรอ เป็นไปไม่ได้ หนูยูโรมีเหตุผล เหตุผลอะไรล่ะพ่อ เขาบอกเลิกผม รู้ไหมครับ อะไรนะ ยูโรน่ะเหรอ ครับ ตอนนี้ผมเข้าหน้าเขาไม่ติด เจอทีไรก็ไล่ทุกที เป็นไปไม่ได้อะฉันไม่เชื่อแก หนูยูโรดูสุภาพจะตาย สุภาพเหรอพ่อ ด่าผมยับเลย ที่ผมกลัวน่ะ คือสายตาด้วยนะพ่อ อะไรกันวะเนี่ย นี่เป็นเหมือนกันทั้งบ้านเลยเหรอ หรือว่ามันจะจริงอย่างที่เคยว่า จริงสิครับ เออ สงสัยจะจริงกว่าอีวาเลน ขนาดสุดเขตว่าเรียบร้อยติ๋มติ๋มยังมาเอาเรื่องฉันวันก่อน ครอบครัวนี้มันยังไง เราต้องแพ้ทุกคนเลยเหรอ นี่พ่อทำอะไรสุดเขตหรือเปล่าครับ เปล่า ก็ฉันบอกแกไปแล้วนี่ ครับ เฮ้ย ทำไมฉันต้องแพ้ครอบครัวนี้ด้วยวะ แพ้เกือบทุกคนด้วยเหรอครับพ่อ เออสิวะ ทาโก้ เจอพ่อของแสบครั้งแรก ดูสุขุม ดูเป็นผู้ดี แต่ก็ถูกจัดหนักจนกระทั่งต้องยกทัพหนี แล้วคนที่เรียบร้อย หน้าตาหวานๆอย่างสุดเขต วันก่อนก็มาเอาเรื่องเขา จนเล็กต้องลากตัวออกไป ส่วนคนที่โผงผางทั้งการกระทำและคำพูดอย่างแสบ ก็เก็บงำอะไรไว้มากมาย จนเขาคาดไม่ถึงเลยเช่นกัน บ้านนี้แสบกันทั้งบ้าน อะไรครับพ่อนี่พ่อนิ่งไปแบบนี้พ่อเป็นห่วงแสบมากเหรอครับ ผมก็พยายามตามหาอยู่แล้วไอ้พัตเตอร์มันถึงไหนแล้วครับพ่อ มันจะกลับวันนี้แหละ พ่อก็ไม่รู้ว่ามันจะถึงเมื่อไหร่ แกก็ไปรอรับน้องด้วยแล้วกัน ครับ พ่ออย่าคิดมากเลยนะครับ จะไม่ให้ฉันคิดมากได้ยังไง แสบรู้มาตลอดว่าฉันเป็นใครแต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ รู้ว่าฉันเป่าหูแล้วคอยกีดกัน แต่แสบ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะสะทกสะท้าน แถมยังทำดีกับฉันอีก แกดูเด็กนั่นทำกับฉันสิ พ่อครับ แสบ ไม่ได้โง่นะครับ ในห้องทำงานของพัตเตอร์ก็มีรูปพ่อ แสบก็น่าจะสังเกตเห็นอะไรต่ออะไร นั่นสินะเป็นฉันที่พลาดเอง เด็กนั่น ฉลาดกว่าที่ฉันคิด ไม่ได้โผงผางหรือใจร้อนเหมือนภายนอกเลย พัตเตอร์มันมองคนไม่ผิด แต่ผิดที่ฉันเอง ฉันจะทำยังไงดีหลานก็อยากได้ ลูกสะใภ้ก็อยากได้ ฉันอยากได้แสบลูกสะใภ้วาเลน ครับผมเข้าใจครับพ่อ ถ้าพัตเตอร์มาเราจะออกตามหาแสบอีกครั้งผมว่าพัตเตอร์ต้องตามหาแสบเจอแน่ครับ ขอบใจนะวาเลน แล้วแกก็เหมือนกัน กับยูโรแกก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไม่งั้นฉันจะไม่ยกอะไรให้แกสักชิ้น อ้าว พ่อก็ไม่ได้ตั้งใจจะยกอะไรให้ผมอยู่แล้วไม่ใช่หรอครับ หุบปากแต่คราวนี้แกจะไม่ได้อะไรเลยของที่แกมีอยู่ที่เป็นของแกฉันก็ไม่ให้ เออพ่อครับไปสิเอาครับครับครับ วาเลนรู้ว่าพ่อหวังดีแล้วดีใจที่พ่อเอ็นดูยูโรด้วย ส่วนทางด้านพัตเตอร์เดินทางมาถึงก็ออกตามหาแสบทันที เขามีลางสังหรณ์ว่าแสบคงจะอยู่ที่บ้าน เขามาจอดรถ อยู่ที่หน้าบ้านรู้ดีว่าไม่ควรเข้าไป เพราะเขารู้ว่าแสบอยู่ในนั้นแน่ หากเขาบูมบาม แสบจะต้องหนีเขาไปอยู่ที่อื่น เขามั่นใจว่ายังไงแสบก็ไม่ไปไหนไกล เขาอยู่ตรงนี้แสบต้องเห็นเขา เจ้านายที่อยู่ตรงนี้แน่หรอครับ ใช่ ฉันจะเฝ้าหน้าบ้านแสบอยู่อย่างนี้แหละจนฝ่าแสบจะยอมออกมา เจ้านายไม่เข้าไปเลยหรอครับ ถ้าทำอย่างนั้นได้ฉันทำไปแล้วฉันรู้นิสัยแสบดี นายไปพักเถอะนายก็เหนื่อยมาก แต่คุณพัตเตอร์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรฉันอยากให้แสบเห็นความจริงใจของฉัน ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้ฉันอาจจะไม่ได้เจอแสบอีก ที่แสบหลบหน้าฉันเพราะหมดความเชื่อใจและความไว้ใจจากฉันแล้ว แต่ไม่ต้องแต่อะไรทั้งนั้นนายไปพักเถอะ ยังไงนายต้องเหนื่อยอีกมาก ครับนาย เนแยกจากพัตเตอร์แต่เขาก็มุ่งตรงมาหามาหาเจเขาไม่ได้ไปพักแต่อย่างใดแต่เขาจงใจมาหาเจพอรู้ว่าอยู่ที่คาสิโนเขาจึงมาหา เจโผเขากอดเขาด้วยความคิดถึง แต่นั่นไม่ใช่สิ่งแรกที่เขามาหาเจที่นี่ เจมองหน้าเขาอย่างเคืองๆมาหากันด้วยเหรอ อยู่ที่บ้านนะอยู่กับจาที่บ้าน ไอเรานี่หลงดีใจคิดว่าคิดถึงเรา โอ้ ก็ ก็ก็คิดถึง แต่ว่าตอนนี้มีเรื่องด่วนกว่านั้น มันสำคัญจริงๆนะเจฉันจำเป็นต้องเจอกันแล้วตอนนี้ด้วย ก็ได้ก็ได้เขาอยู่ที่บ้าน เจพาเนมาที่บ้าน แต่จาเองก็ไม่อยากให้คุยกับกันตามลำพัง หมอนั่นทำไมต้องขอขนาดนี้ด้วยเขายอมไม่คุยทำไมถึงไม่คุยกันต่อหน้าทำเป็นมีลับลมคมในแต่พี่ชายของเขาก็ยอม ใจเย็นๆสิเขามีเรื่องจะคุยกัน เรื่องที่ไม่อยากให้คนนอกอย่างเรารู้ คนนอกเหรอพี่ผมเป็นผัวของกัน และพี่ก็เป็นเมียของมัน แกพูดบ้าอะไรพี่กับเขาแค่เพิ่งจะเริ่มคบกันเองแต่พี่ก็เป็นเมียมันแล้วนี่ครับทำไมต้องยอมมันเนี่ย ก็พี่ไว้ใจไง แกไม่ไว้ใจคนของแกเหรอ ไว้ใจสิครับ แต่ผมก็ ผมขี้หึงนะครับ แกเนี่ยนะให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ผมผมทำไม่ได้นี่ครับพี่ เขาเถียงกับพี่ชายและหันไปมองกันที่ยืนกับเน มีอะไรเหรอครับพี่เน เรื่องของแสบ กันพยักหน้าพอรับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ยกมือถือโทรหาพี่ชาย พอรู้ความจากพี่ชายแล้วเขาก็ มองหน้าของเน ผมรับปากว่าจะช่วยแต่ตอนนี้พี่เนกลับไปก่อนนะครับ เออแล้วมันนานไหมกว่าจะรู้ว่าแสบอยู่ไหน ตอนนี้ผมยังตอบอะไรไม่ได้ครับพี่เนพี่เนกลับไปก่อนนะครับ แล้วผมได้ข่าวแสบแล้วผมจะบอกอีกที ขอบใจมากนะกันที่ช่วย กันพยักหน้า เจก็รีบพาเนมาส่งที่คอนโดเพราะเขาดูเหนื่อยมาก ตอนนี้ดูเหมือนเนก็ยังไม่สบายใจอยู่ดี กว่าเนจะยอมเล่าเรื่องที่ไม่สบายใจและเรื่องที่คุยกับกันให้เขาฟังเรื่องถึงเจ้านาย เขาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร ดูเหมือนเนจะไม่อยากพูดเรื่องของเจ้านายมากนัก แต่เป็นเขาเองที่อยากจะช่วย พอรู้แล้วเขาก็จะช่วยหาวิธี ส่วนจานึกถึงมาก ออกอาการ หน้าหักหน้างอ กันเองอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง จะขอกลับไปบ้านไปหาพี่ชายเพื่อคุยเรื่องของแสบ ตอนนี้ยังไม่กล้าพูดเลย